สวัสดีค่ะ อันนี้ก็สภาพหลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ เต็นท์ก็คือพับไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันหักไปเลยนะคะ ก๊อฟก็เลยต้องมาถอดเอาน็อตออกนะคะ แล้วก็เอาเอาเหล็กออกเพื่อที่จะเอาไปดัดนะคะ มันมันหักไปเลยนะคะ มันหักอย่างนี้ไปเลย เนี่ย มันหักเบี้ยวไปแบบนี้เลยนะคะ ก็คือใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ <laughs> พังเลยเนนานาดหมดเลยนะคะ ตู้ก็เกือบแตกนะคะ แต่ปากแบงค์แตกก่อนแบงค์ดึงดึงเอาเต็นท์ไว้นะคะ รถยนต์ก็ โดนรถมอเตอร์ไซค์ล้มใส่ มอเตอร์ไซค์ก็ แตกนะคะ มีแต่แนวพังๆใส่กันหมดเลยเนาะมื้อนี้นะกำไรก็บ่ได้ทุนก็บ่ได้ แถมรถก็พังเต็นท์ก็พัง กระทะก็แตก กระทะรู้สึกว่าจะแตกเลยอ่ะ สิบ่ได้หมดละบ่อาชีพไก่ทอดเฮานะ <laughs> พ่อค้าก็เปียกแม่ค้าก็เปียกนะคะ ฟ้าร้องฝนตกหนักมาก ค่าต่อไปนะคะถ้ามันมืดก็จะบอกก็ว่าไม่ต้องมานะคะ <laughs> เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ พายุลมแรงมากค่ะ ปากแบงค์แตกแผลใหญ่เลยเพราะว่า แบงค์ดึงเต็นท์กับตู้ไว้นะคะ ตู้ก็เกือบแตกเพราะมันจะตกแล้วนะคะ ลมแรงมากค่ะ ขนาดรถมอเตอร์ไซค์ยังล้มได้เลย สภาพเต็นท์นะคะ ดูไม่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรพอค่ะ มักว่าชีวิตนั่นนี่
ท้าทายดี
<laughs> ท้าทายดี ท้าทายก่อนไฟสอดอยู่เป็นวะ
ท้าทายครับ
<laughs> เจ็บคักปากกะเจ็บ อันนี้นะคะ ก็เก็บมารวมกันนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวก๊อฟจะเอาไป ไปซ่อมดูเนาะถ้าถ้าซ่อมได้ก็คือได้กลับมาใช้งานนะคะ เต็นท์นี้ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ ใช้ร่มไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าเจ็บขา รู้สึกเหมือนอะไร งัดขาไว้ พังคักพังอีหลี ไก่กะเหีย ไก่กะแช่น้ำ เปียกน้ำหมด บ่ได้หยังเลยค่ะ มื้อนี้บ่บ่ได้เทิงทุนบ่ได้เทิงกำไรบ่ได้หยังเลย ได้แต่ความเสียหาย ได้แต่
ลุก
ลุบ
ตั้งแต่เต้นพังแล้วล่ะ
ลุบแต่เต็นท์พังรถบุ้มอีก
รถก็พัง
รถก็พังอีก ทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์โอ้ ชีวิต
ก๊อกเก้าสามเด้ง
อืมก็คือบอกนี่ออกน้ำนี่ มันสิ เนี่ยดูนะคะ เต็นท์มันพังจริงๆ พังหนักมาก ก็คือมันเอาบ่อยู่แล้ว เอาโตขึ้นก่อนก็ได้จังเอาเล็กขึ้น เอ้ย ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่า จักมันสิมาอีกยามใดนะคะ เพราะว่ามันก็มืดครึ้มมาอีกนะคะบ่ไหวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวสิบ่สำบายนะคะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นซะพอแล้ว พอคักอีหลีมื้อนี้พอ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ แบงกับก๊อฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าแบงค์ว่าจะไลฟ์สด ด้วยนะคะ ตอนเย็น